เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ มาดูเขาฝากของอะไรมาให้ ก็ โอ้โห สองกล่องเลยนะคะ พ่อฟื้นแกะแล้วนะคะ กล่องเล็กนี่ก็คือปลานะคะ นี่ค่ะ ปลาแห้งนะคะ ปลาเล็ก อู้ น่าอร่อยเลยค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะ ก็อร่อยอร่อย กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย ของใครเอ่ยเนาะที่ส่งมาให้นี้ ก็มีปลาหวานด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็อะไรนี่ อันนี้เนื้อบ่พ่อ หมูเหรอคะ ก็ต้องไปอ่านดูที่ ก็จะให้เดานี่ก็คือ ไม่มีปลายทางด้วยบ่พ่อ
นี่นะ
นี่นะคะ ไม่มีแว่นตาคุณพ่อ เอา
นี่นะ
อ่านดูเลย จะได้ให้คุณพ่อ
ผู้รับป้าคำใส ผู้ส่ง ร้านแม่จำปี ของฝากจากทะ จาก กทม.
เห็นหน้าพ่อชัดนะเนี่ย ทะอะไร
ผู้ส่งร้านแม่จำปี ของฝากจาก กทม. เราสั่งร้านเขาส่งเลย
มีด้านข้าง
ผู้รับ หาผู้ส่งและผู้ส่ง ม.5 ต.วังหิน จังหวัดใด
ของใครก็ช่างเนาะพ่อเนาะ สงสัยไว้ก่อนว่าของคุณจันยานะคะ ก็ของกทม. มาจากร้านอะไรนะพ่อ
ซื้อนั่นนะสาว ฝาปิดฝานี่
มันก็เอาแล้วแหละ เราไปซื้อหยัง
ฮะ ใบอะไรก็หักไปหมด แว่นตาเจ้าเอาไปวันนั้นเอามาหรือยัง
ฮะ
แว่นตาค่อยนะ ค่อยหาย เออ เจ้าไปแล้วไม่ได้เอามาเลย
เอาไปแล้วไม่ได้เอามาบ่
จ้า แว่นตาค่อยซื้อ 150 อยู่ที่ร้านหมอแก้ว
แว่นตาน้าสาวหายบ่
ไม่หายหรอก ค่อยเห็นเจ้าเอาไปแล้วก็ไม่มีเลย
พูดถึงว่าตอนนี้ไม่มี
ไม่มีเลย
โอ้ย เดี๋ยวแม่ดาเอามาให้ เดี๋ยวเอาไป
ก็ขอขอบพระคุณมากๆ นะคะ สำหรับปลานะคะ แล้วก็ปลาหวานด้วย
เฮ็ดคลิปใหม่แล้วมันมีเสียงแทรก
เออ มันมีเสียงแทรกอีกขึ้นมา
ไม่ เอาคลิปนี้แหละ ก็ขอให้คุณมีความสุขความเจริญนะคะ อยู่ทิศไหนเมืองไหน อยู่ตรงไหน อยู่กรุงเทพฯ หรืออยู่สวรรค์หรืออยู่ไหน ก็ขอให้คุณมีความสุขความเจริญ ขอให้คุณมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จนนะคะ อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใคร ขอให้คุณเฮงเฮงเฮงตลอดชาติ ที่ซื้อ
ส่งใน 8 หมู่ 5
ที่ส่งมาให้ป้าคำใส มีปลา
เนี่ย อ คลองสัก อำเภอหยังน้อ
ที่เป็นเจ้าของปลานี้
ตัวนี้
จ้ะ
คนละหม่อง
ก็ขอให้คุณเจริญเจริญนะคะ ที่ฝากของ
นี่
ฝากของมาให้ป้าคำใสนี่ก็ ป้าคำใสจะทำใส่บาตรด้วยนะคะ
อำเภอวังหิน
จากอำเภอวังหินนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขความเจริญ ขอให้คุณรวยเงินรวยทอง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮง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 ตลอดชาติ ขอให้คุณแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันนะคะ สำหรับปลาเล็ก ก็ แล้วก็มีเนื้ออันนี้ตากแห้ง เนื้อหมูหรือเนื้ออะไรก็ช่างนะคะ เราจะได้ ป้าคำใสก็จะได้กินกับเพื่อนๆ แล้วก็จะตักบาตรด้วยค่ะ มีปลาหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสจะใส่บาตรทุกวันนะคะ ก็ขอให้ คุณเดินทางสี่ทิศสามทาง เดินทางไปทางไหน เงินอยู่มุมใดแจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาเจ้า ให้เงินเข้าเหมือนห่าฝน อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงเฮงเฮงตลอดชาติ ให้เงินแสนเข้าบ้าน เงินล้านเข้ากระเป๋าเจ้าทุกวันทุกวัน ครอบครัวของคุณขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้รวยเงินรวยทอง ขอให้มีความอบอุ่นนะคะ ก็ป้าคำใสก็ไม่มีอะไรจะตอบแทน ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าปู่ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักบ้านหลักเมืองบ้านกกอก ภูเขาเหล็กไฟ ภูผาแอก ภูหลวง ภูกระโลน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ก็ขอให้ปกปักรักษา ขอให้พรคนที่ส่งปลา ปลาเล็กแห้ง แล้วก็มีเนื้อหมูด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาหวานด้วย ขอให้คุณมีความสุขความเจริญด้วยเทอญ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสหน่อยค่ะ